สมบัติ ทองย้อยนะ
เออ
หกปีหกปีเดี๋ยวขออนุญาตมาฟังเหตุ
คุณหนุ่มคุณหนุ่มคุณหนุ่มอืม
อืมหนุ่มสมบัติ ทองย้อยนะก็เป็นอดีตกาดเสื้อแดงถูกฟ้องในข้อหาหมิ่นประมาทกษัตริย์หนึ่งหนึ่งสองแล้วก็พรบคอมพิวเตอร์มาตราสิบสี่วรรคสองจากกรณีโพสต์ข้อความกล้ามากเก่งมากขอบใจ ประกอบภาพบันทึกหน้าจอจากข่าวมติชนนะฮะทีนี้ครับ เอ่อศาลนะฮะก็นั่งบัลลังก์อ่านข้อความนะเกี่ยวกับคำพิพากษาศาลบอกว่าไอการที่ข้อความคำว่ากล้ามากเก่งมากขอบใจเนี่ยเป็นคำที่วชิราลงกรณ์พูดชมกับเอ่อ ไอคนรักสถาบันคนหนึ่ง
อืม
ที่ตัวใหญ่ๆหน่อยใส่แว่นที่ไปชูรูป
ไอ้ไอ้ไอ้กาแฟทักพักดีนั่นแหละเออ
ไอ อ่านั่นแหละที่ที่ขายกาแฟขายขนมหวานเปิดร้านกาแฟอยู่แถวฝั่งธนนะฮะ
เออ เออ
ศาลบอกว่า ไอ้คำว่ากล้ามากเก่งมากขอบใจเนี่ยนะฮะ ดูจาก เอ่อ การกระทำของจำเลยแล้วเป็นการล้อเลียนเสียดสีเป็นการกระทำที่ไม่บังควรจับจ้วงนะฮะเพราะว่าเอ่อนะฮะ อ้างว่าแม้ว่าจำเลยจะกล่าวอ้างว่าเป็นโพสต์ข้อความตามกระแสไวรัลในสังคมออนไลน์โดยไม่ทราบว่าเป็นคำของวชิราลงกรณ์เนี่ย ก็ฟังไม่ขึ้นเพราะว่านะในระหว่างการสืบพยานทั้งพยานฝ่ายโจทก์และฝ่ายจำเลยต่างเบิกความในทำนองเดียวกันว่าคำว่ากล้ามากเก่งมากขอบใจเป็นคำที่เอ่อวชิราลงกรณ์ตัดกับนายนายไอ้นายขายกาแฟคนนั้น
เออ
สื่อเขาก็ออกข่าวนี่ศาลเขาอ้างแบบนี้นะ เขาตีความไปว่าเอ้ยการกระทำแบบเนี้ยเป็นการล้อเลียนเสียดสีแล้วก็เอ่อ สมบัติเนี่ยโดนทั้งหมดสองกรรมนะกรรมละสามปีกรรมที่สอง เอ่อสมบัติโพสต์ข้อความว่าเขาให้ลดงบประมาณที่เอาไปใช้จ่ายไม่ใช่ลดตัวลงมาใกล้ชิดประชาชนเข้าใจอะไรผิดไหมเรื่องการลดตัวลงมาแนบสนิทชิดใกล้ประชาชนที่เห็นแสดงให้เห็นว่ารู้ตัวสินะว่าคนเขาไม่เอาเลยต้องลงมาทำขนาดนี้
อืม อืม
ถ้าจริงใจต้องทำมานานแล้วไม่ใช่เพิ่งทำมาเพื่อเรียกคะแนนนิยมกลับมา แต่น่าจะช้าไปแล้วจริงๆละครหลังข่าวชัดๆข้อความเนี้ยไม่ได้
อืม
สมบัติเนี่ยใน keyword เนี่ยมันไม่ได้เอ่ยถึงไม่ได้เอ่ยชื่อวชิราลงกรณ์แต่น้อยแต่ศาลตัดสินว่าการกระทำแบบเนี้ยมีความผิดเพราะว่านะ เอ่อจำเลยคือคุณเอ่อคุณสมบัติใช้คำว่าลดตัว keyword คำว่าลดตัวฮะอ้างอิงตามพจนานุกรมหมายถึงการถ่อมตัว
อืม
ซึ่งคำว่า ถ่อมตัวหรือว่าลดตัว ไม่ได้ใช้ศาลตีความนะไม่ได้ใช้กับสสหรือนายก พร้อมกันกลุ่มนี้นะฮะ ผู้ชุมนุมราษฎรมีการปราศัยข้อเรียกร้องให้เกี่ยวกับการปรับลดงบประมาณสถาบันกษัตริย์ การโพสต์ข้อความดังกล่าวจึงสื่อว่าสถาบันกษัตริย์ใช้งบประมาณมากเกินไปซึ่งเป็นข้อความเป็นเท็จ ไม่ได้เป็นการติชมโดยสุจริตแต่เป็นการดูถูกด้อยค่าหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ ส่วนข้อความการแจกลายมีการแจกลายเซ็นด้วยเซเลบชัดๆจำเลยโพสต์แบบนั้นเป็นการโพสต์หลังจากรัชกาลที่สิบ ไปเสด็จแล้วก็ไปแจกลายเซ็น นะเพียงหนึ่งวันแสดงว่าแม้ว่าจะจำเลยไม่ได้เอ่อเขียนข้อความระบุเจาะจงใคร
อืม
นะ แต่ศาลมองว่าเฮ้ยการ การกล่าวอ้างลอยๆฟังไม่ขึ้น จึงพิพากษาให้สมบัติทองย้อยมีความผิดนะตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองและก็พรบคอมพิวเตอร์มาตราสิบสี่วรรคหนึ่งและก็วรรคสามลงโทษทุกกระทงความผิดรวมสองกระทงให้จำคุกกระทงละสามปีรวมจำคุกหกปี นะฮะ
อืม
อันนี้ศาลนะฮะก็เอ่อส่งตัวไปเรือนจำพิเศษกรุงเทพแล้วระหว่างรอเอ่อคำ
มีรายชื่อผู้พิพากษาไหมใครผู้พิพากษาเป็นใคร
ให้ประกัน ผู้พิพากษานะฮะเจ้าของคดีนะฮะผู้ชื่อรายชื่อผู้พิพากษาเจ้าของคดีสองคนนะก็คือพัฒนาวงเมตตาและชยานิตอภิชาตบุตร อันนี้เป็นผู้พิพากษาเจ้าของสำนวนคดีของสมบัติทองย้อยคดีหนึ่งหนึ่งสองนะฮะพี่ขุนทอง
อืม ครับผม
แล้วก็คำสั่งที่บอกว่าเอ้ยต้องส่งไปให้ศาลอุทธรณ์ เอ่อมีคำสั่งประกันตัวเนี่ยนะฮะ คนลงชื่อก็คือเนตรดาวมโนธรรมกิจ รองอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญากรุงเทพใต้มีคำสั่งให้ส่งคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวให้ศาลอุทธรณ์พิจารณาก็
อืม
หนึ่งถึงสาม วัน
อืม
นี่นะมันแสดงให้เห็นถึงให้อิสรภาพของคนเนี่ย มันต้องรอถึง
อืม
หนึ่งถึงสาม วันเลยเหรอนะฮะ
อืมอืมอืม
ตอนแรกเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเอ้ยการ การประกันตัวในชั้นอุทธรณ์เนี่ยคดีกูเขา เขาประกัน วันนั้นเลยนะชั้นอุทธรณ์
อืม
แต่ว่าพอหลังๆมาตั้งแต่เอกชัย มาจนถึงสมบัติ มันต้องรอสามวันแล้วจะรู้ผล
มันมีอะไรแปลกๆไหมโอปอมันไล่เก็บหมดเลยเนี่ยดูท่าทางรายเล็กรายน้อยเนี่ยขนาดคดีเก่าไม่เอามาย้อนอ่ะมันมีอะไรไหม
นะฮะ ผมผมว่ามี คือ อืมตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมาหรืออาทิตย์ที่ผ่านมาคดีทางการเมืองเริ่มจะถูกเช็คบินมากยิ่งขึ้นแล้วก็
เออ
คดีเรื่องชนะคดีเนี่ย ค่อนข้างที่จะ เอ่อมี อะไรนะมีหลักมี เอ่อมีแต้มหรือว่ามีสถิติที่ที่เอ่อแพ้คดีเสียมาก ต้องถูกขังคุกเสียมาก
อืม
มันสังเกตให้เห็นว่ารัฐบาลเริ่มที่จะกำจัด หรือว่าเริ่มที่จะ
อืม
เชือดไก่ให้ลิงดูว่าเฮ้ย เมื่อมีคดีหนึ่งหนึ่งสองแล้วเมื่อมีอะไรแล้วมัน ทำให้สุดท้ายแล้วกระบวนการศาลจะพาคุณไปส่งที่คุก แต่อันนี้ผมเชื่อว่านักเคลื่อนไหวหรือว่านักกิจกรรมเขาประเมินศักยภาพแล้วก็ประเมินอนาคตไว้อยู่แล้ว การ การที่รัฐจะทำมีแจกคดีความแล้วก็ดี มันก็เป็นส่วนหนึ่งของการต่อสู้เช่นเดียวกัน ผมเชื่อว่าสุดท้ายไปทางนักกิจกรรมก็ยังจะเดินหน้าต่อไปอย่างแน่นอนนะ อันนี้เราให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
อืมครับผมครับผมอืม
นะครับ แล้วก็ เอ่อในส่วนของเอ่อสมบัติทองย้อยนะ ทางทนายความก็จะยื่นอุทธรณ์ คือเนื่องจากประเด็นในการต่อสู้คดีคือศาลเนี่ยนะฮะพิพากษานอกคำฟ้องของอัยการ คืออัยการเขาสั่งฟ้องมาในคดี
อ๋อ
หนึ่งหนึ่งสอง แล้วก็พรบคอมพิวเตอร์มาตรามาตราสิบสี่วรรคสาม แต่ศาลพิพากษาเพิ่มข้อหาคือมาตราสิบสี่วงเล็บหนึ่งไปด้วย มันจึงเป็นการพิพากษานอกคำฟ้อง ทนายความก็จะอุทธรณ์ในประเด็นนี้ด้วยนะ
อ๋อ
ปัจจุบันนี้นะฮะก็มีผู้ถูกคุมขังทางการเมือง และก็ไม่รับสิทธิการประกันตัวอย่างน้อย แปด คน สมบัติทองย้อยเป็นรายที่แปดนะฮะ